สวัสดีครับ วันนี้เตรียมตัวไปส่งของครับ ส่งของให้ลูกค้า อันนี้จะส่งไปที่กรุงเทพครับ กรุงเทพ ครับผมเป็นแบบเป็นกล่องๆนะครับ แต่พวกซองๆนี้จะส่ง ละแวกหมู่บ้านนี้ครับนะครับ นี่ครับตั๊กแตนทอดนะครับ พวกกล่องๆนี้จะส่งเข้ากรุงเทพ1 2 3 4 5 6 7 8กล่องครับผม8กล่องกล่องละ100 กรัม100 บาทครับกล่องละ100 บาทนะครับ ครับ นี่นะครับ8กล่อง ใส่ลังเนี่ยลังใหญ่ๆเนี่ย กันกระแทกกันอะไรเรียบร้อย แล้วก็เป็นซองก็มีสั่งในหมู่บ้าน แล้วก็ในอำเภอ เข้าไปในเมืองครับ ก็ไปส่งในแวะให้เขาด้วยเขาบอกว่าถ้าทอดแล้วก็เอามาให้ชิมด้วยนี่ครับจะไปส่งเขา นี่ครับสนใจสั่งมาได้นะครับผม สนใจสั่งมาได้ตั๊กแตนทอดไร้น้ำมัน เน้นนะครับไร้น้ำมัน50 กรัม50 บาท100 กรัม100 บาท อยากได้สีทอง อยากได้สีเงินแจ้งได้นะครับ บางคนชอบสีทองบางคนชอบสีเงิน นะครับ เป็นซองซีลนะครับซองซิปซองซีล กล่องเป็นกล่องแข็ง ซีลสูญญากาศอีกทีหนึ่ง กรอบอยู่ในนี้แหละครับ เนี่ยกรอบดิ้นเล็กๆในนี้เนี่ยฟังเสียงเนี่ยกรอบในนี้แหละ พอเราสลัดน้ำมันออกจนแห้งเลย เนี่ยครับ ให้อะไรให้ตั๊กแตนผมออกเยอะๆก่อนผมจะทอดใน ขายใน Lazada พวกนี้ครับ เพราะผมมีร้านใน Lazada อยู่ Lazada ขายออนไลน์ทั่วประเทศทั่วโลกนั่นแหละ ตอนนี้ก็ ขายในละแวกหมู่บ้านหรือว่ากับคนที่แบบโพสต์ตอบโพสต์ถามกันในอยากได้ก็เอาแค่นี้ก่อน ถ้า ขายใน Lazada แต่ถ้ามันไม่มีของแล้วมันจะลำบากเราครับ เพราะเราจะเอาสินค้าเรามาทำเองขายเองถ้าเราไปซื้อเขามาได้ไม่ได้ แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าตั๊กแตนที่เขาเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงออร์แกนิก 100% ไหมหรือว่าเขาทำให้เรายังไง ถ้าได้ดีลกันไว้แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าทำออกมาดีนะเลี้ยงยังไงแล้วก็ตอนจับให้เราเนี่ยจับแบบไหนไม่เอาตัวตายตัวอะไรมา หรือว่าล้างท้องให้เราไหมอย่างเงี้ยถ้าเราทำเองเราทำเองทุกขั้นตอนเราจะรู้หมด เราจะมั่นใจของเราเองครับ เราจะได้ไม่ต้องไปโยนความผิดให้เขาว่าฟาร์มนั้นทำมาทำฟาร์มนั้นทำมาให้เราไม่ได้ดีเราทำเราเองดีกว่าผิดก็อยู่ที่เรา เนี่ยครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ตั๊กแตนทอดไร้น้ำมัน เน้นไร้น้ำมัน นี่ครับ นี่ครับกล่องละ100ฝากด้วยนะครับโอเคครับผมยังไงไปขอเอาของใส่ลังไปส่งให้เขาก่อนนะครับผมขอบคุณครับ